สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มีรถมารีวิวให้ดูนะครับสองคันนะครับ คันแรกเป็น รถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดบึงกาฬ มัดจำไว้นะครับ เราเก็บสภาพให้ดู เหลือคันที่ขายได้นะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ยังไม่ปรับสภาพ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาคันคันนี้ปรับสภาพนะครับ ลูกค้าจองจากจังหวัดบึงกาฬเดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ คันนี้ที่ขายได้นะครับ เป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ตามสภาพก่อนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท ปรับสภาพ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวชมการทำงานดูนะครับ ทางไกล ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับตัวนี้ ไฮดรอลิกปกตินะครับ รุ่นนี้ก็ช้าบ้างนะครับ ตามรุ่นหางขึ้นเร็วนะครับ หัน ผ่านหลังขึ้นเร็วนะครับ ด้านหน้าก็ไม่ ขึ้นปกติตามรุ่นนะครับ รถอ่าตัวเท่ากันกับสามสิบสี่แรงนะครับตัวนี้กำลังน้อยกว่านะครับยี่สิบแปดแรง โฟร์วีลขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าแปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลัง กำลังดีๆเลยนะครับตัวนี้ โฟร์วีลใช้ใช้งานได้หมดนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านเลยนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลดราคาเงินสดนะครับ หรือผ่านธกสนะครับ ยังไม่มีระบบผ่อนดาวให้นะครับ เครื่องไม่มีควันดำควันขาวนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับคันนี้ ราคายังไม่ปรับสภาพนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ปรับสภาพ อ่า เดี๋ยวดูคันปรับสภาพนะครับ ตัวอย่าง ปรับสภาพคันนี้จะอยู่ที่ปรับสภาพเก็บสีให้นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็ พวกแขนปรับลากปรับแต่งนะครับ เช็คให้ ทำงาน อ่า ได้เรียบร้อยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก คันนี้ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้ออกใบซื้อขายให้ทางร้านนะครับ พวกบูธพวกอะไรเราก็เช็คให้ใหม่หมดนะครับ ถ้ารถปรับสภาพ อันนี้ ยังยังไม่ปรับใครต้องการ งบน้อยราคาต่ำๆนะครับ ก็คันนี้เลยนะครับ คูโบต้า แอล สาม แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับตัวนี้ อย่างหน้าใหม่อย่างหลังก็อยู่สัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับ ปั่น พี ดี โอ ให้หน่อย ดู พี ดี โอ นะครับ พี ดี โอ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ อ่า ล้อหลังไม่มีรั่วนะครับ อ่า มีซึมๆแต่ไม่หยดนะครับ มี พี ดี โอ หยดนิดนึงนะครับ อ่า ระบบอื่นก็ดีอยู่นะครับ ระบบ ระบบไฟไฟเลี้ยวติดข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างไม่มีนะครับ ไฟหน้าสว่างอยู่นะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ น้ำไม่เดือดไม่ดันนะครับ เครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับ ยกล้อขึ้น เดี๋ยว ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ล้อแน่นนะครับ ลูกปืนล้อแน่นนะครับ ลูกหมาก ลูกหมากก็แน่นอยู่นะครับ โฟวินก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ กระบอกใบมีดหน้าไม่รั่วนะครับ มาดูข้างนี้ ข้างนี้ก็แน่นอยู่นะครับ ลูกหมากก็ยังแน่นอยู่นะครับ ซีลล้อหน้าไม่รั่วนะครับไม่เห็นไม่ ไม่เห็นมีรั่วนะครับ รถรถก็แห้งดีอยู่นะครับ จุดรั่วซึมไม่ค่อยมีนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ มีซึมรู้สึกว่า ซึมนิดเดียวนะครับ พี ที โอ เนี่ยแล้วก็อาจจะมีซีลล้อข้าง ล้อหลังข้างซ้ายนี่ครับ ซึมซึมบ้างนะครับไฟท้ายนี่ติดนะครับไฟเลี้ยวติดข้างหนึ่งอีกข้างไม่มีนะครับ ตามสภาพ ไฟส่งผ่านอ่าไม่ติดครับ ผานสี่ใบนะครับอ่าใบเต็มทั้งสี่ใบนะครับ หลังคาดีอยู่นะครับหลังคา อ่าหลังคาใหม่อยู่นะครับอ่า ครับ เครื่องแห้งดีนะครับเครื่องเดิมๆ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันบาทนะครับคันนี้ ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ถ้าปรับสภาพ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวมาดูคันปรับสภาพนะครับ คันนี้ปรับสภาพที่ลูกค้าสั่งจองไว้ ปรับสภาพผมก็จะเปลี่ยนนี่ครับสลักคันหน้าให้นะครับแล้วก็เช็ครั่วเช็คซึมนะครับพวกสลักพวกนี้แน่นนะครับลูกหมาก ลูกหมากก็เช็คให้ เปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ดูภายในนะครับลูกบงลูกปืน เฟืองไม่ดีก็เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้เช็คปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนของเหลวนะครับกรองเครื่องกรองไฮกรองอากาศแถมท่อซิ่งกระจก หลังคงหลังคาเบาะใหม่นะครับ ก็ดูผ่านนะครับพวกแขนชุดลากแขนพวกนี้เช็คให้ใหม่หมดนะครับ ฟืนไฟเก็บ ให้พร้อมใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้ารถเก็บสภาพเก็บสีให้รอบคันนะครับ ตัวยี่สิบแปดนี่เก็บประมาณนี้นะครับบูทพวกบูทคานพวกอะไรพวก ทำให้แน่นหมดนะครับ ของเครื่องกรองไฮ พวกนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ราคาคันนั้นปรับสภาพก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรก เดี๋ยวดูคันปรับสภาพ ของลูกค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ จักไกสตาร์ทดู อ่า คันนี้จะเป็นอ่า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ดี ไอ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วนะครับตัวนี้ หลังๆก็ขึ้นปกตินะครับ เปิดไฟออกหมดนะครับ สีสันสวยๆใครอยากได้ สีสันสวยๆก็ ยังไม่ได้ใส่โฟวินนะครับ ไฟส่องท้ายเราติด สปอตไลท์ แอล อี ดี ให้นะครับ อันหลังคันนี้จะเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ลูกค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ไว้ใจทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี มาบริการสั่งรถจากทางร้านไปนะครับ ระบบเกียร์เช็คใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับ ไม่หลุดไม่ดีดนะครับ รุ่นนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ สนใจรถเก็บสภาพนะครับ ปรับสภาพ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่อง ดูให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เช็คแล้วไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ พี ที โอ ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม สนใจรถเก็บสภาพ แอล สามสี่ศูนย์แปด ทางร้านก็ยังมีหนึ่งคันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ขอรูปขอคลิปเพิ่ม ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ